ก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับช่อง RYLENDER นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง mod seven Days to Die นะครับ เป็น mod ภาษาไทยนะครับ อย่างแรกเลยให้เราโหลด mod มาก่อน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลด mod ไว้ในใต้คลิปนะครับ โอเค อย่างแรกให้เราแตกไฟล์นะครับ ที่เราโหลดมาแล้ว อ่ะพอแตกไฟล์เสร็จปุ๊บมันจะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า mod นะครับ แล้วเราก็เข้า Steam ครับ แล้วก็คลิกขวาที่เกมนะครับ แล้วก็ไปที่จัดการ แล้วก็เปิดเข้าไปในโฟลเดอร์เกมนะครับ อ่าพอโฟลเดอร์ขึ้นมาให้เราแล้วใช่ไหม แล้วก็เอา mod ลากใส่ไปเลยนะครับ พอลากเสร็จปุ๊บเราก็ลองเข้าเกมดูว่าจะได้ไหมครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เข้าเกมเสร็จแล้วนะครับ อ่าเกมมาแล้วนะครับ เรามาดูกัน อ่าเห็นไหมครับ ใช้ได้ มันจะใช้ได้บางอย่างนะครับ บางอันก็มันเขาก็ไม่ได้แปลให้ แต่พวกอุปกรณ์หรือในเกมอะไรอย่างนี้นะเขาน่าจะแปลให้นะครับ ก็ลองไปโหลดใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ